ครับสวัสดีครับร้านเรืองชัยมอเตอร์ครับพบกันอีกครั้งนะครับกับเซลปิยะครับ ครับวันนี้ครับเซลปิยะครับผมได้ขึ้นมาส่งรถนะครับรถไถนิวฮอลแลนด์นะครับรุ่น TD 5.90 ขนาด 90 แรงม้าคันนี้นะครับผม วันนี้ฤกษ์ดีนะครับ ได้นำรถขึ้นมาส่งลูกค้าทางไกลนะครับเดินทางจากสารคามมาเลยครับประมาณ 500 กิโลเกือบ 600 โลนะครับวันนี้ ได้ขึ้นมาส่งรถลูกค้านะครับฤกษ์ดีครับ9โมงเช้านะครับวันนี้ก็นำรถลงมานะครับส่งกับลูกค้านะครับส่วนโปรโมชั่นตัวนี้นะครับตอนนี้นะครับราคาตัว TD 5.90 นะครับ ตัวแคปแอร์นอกนะครับตัวนี้ ราคานะครับ 1,813,000 บาทนะครับ 1,813,000 บาทนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ก็คือมีส่วนลดพิเศษให้นะครับ